พี่น้องครับ นี่ ออกจากห้องมาแล้วบาดนี้ กำลังมารอพระคุณเจ้าเพิ่นสิเดินบิณฑบาตครับ เห็นบ่พี่น้อง ถนน รถแมคโครเฮ็ดบ่ทันได้แล้วครับ เป็นวันหยุด วันหยุดเสาร์อาทิตย์บ่ครับ แมคโคร ทางเทศบาล ท่านนายกเทศมนตรี คณะ สท. ทีมงาน สท. คณะเทศบาลตำบลหัวนาคำครับ ขยายถนน ถนนสายบุญ เข้าไปวัดป่านาดีครับ แต่ก่อนกะถนนกะส่ำนี้ เดี๋ยวนี้ขยายออกมาครับ เห็นบ่พี่น้อง รถก็สิได้หลีกกันอย่างสะดวกสบายครับ เดี๋ยวกะเพิ่นเฮ็ดแล้วนี่ก็รื้อหลักไฟออก มาไว้ทางข้าง ไฟฟ้าเพิ่นมารื้อออก ถ่ายให้พี่น้องได้เห็นบรรยากาศตอนเช้าๆ ใหญ่บ่าววีกะย่างออกกำลังกายพร้อม ออกกำลังกาย ถ่าย่าพ่อผู้ใหญ่บ้าน ย่าพ่อผู้ใหญ่บ้านเพิ่นก็ดีดีครับ ย่าพ่อผู้ใหญ่ประยูร เพิ่นมารับพระไปเดินบิณฑบาต เป็นกิจของสงฆ์ครับ เดินบิณฑบาตโปรดพ่อแม่พี่น้องนี่แหละครับ ตามฮีตคองขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้า นี่เห็นบ่พี่น้อง ถ่ายให้พี่น้องเห็นเลยครับ นี่คือถนนวัดป่านาดี สามัคคีธรรมครับ หลังแดงๆ นั่น อาจารย์เพิ่นมาซื้อไว้ ว่าสิเฮ็ดเป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมเมื่อ 4 ปีก่อนครับ ก็มีนาท่งนี่กั้นอยู่นี่ครับ กั้นอยู่นี่ครับ พุ้นหม่องวัดบาดนี่ พระอยู่พุ้นครับ ก็ห่างประมาณจาก3 เซนหรือ4 เซน ประมาณนี้แหละครับ3 เซน4 เซนนี่แหละครับ ระยะห่างกัน กับหม่องหลังคาแดงๆนี่ครับ เลาะไปพุ่นครับ เลาะไปพุ่น พุ่นวัดอยู่พุ่นครับ ค่ะ ที่หน้านี่17 ไร่ครับ17 ไร่ โดย หลวงตาสินทรัพย์เพิ่นมา นอนอยู่วัดป่านาดี เพิ่นบอกว่า เอาเป็นที่วัดหมดซะว่าซั่น เพิ่นก็เลย ขอซื้อ นำลูกสาวหล่าพ่อทองครับ โดย สิขยายเป็นที่วัดเป็นที่ ธรณีสงฆ์อีกต่อไปครับ สวัสดีครับพ่อ
ดีหวัดดี
โอ้ออกกำลังแต่เช้าเนาะพ่อ ถ่ายรูปให้พี่น้องได้เห็น ครับ ย่าพอเซียนประธานอสม.พ่อบ้าน ของย่าแม่ผู้ช่วยสวัสดิ์ ผู้พันนาครับ นี่สถานที่ หม่องนี่4 ไร่ครับ ที่เพิ่นซื้อไว้ว่าสิเฮ็ดเป็น ศูนย์ปฏิบัติธรรมครับ หม่องนี้แหละครับ นี่คือบรรยากาศครับ พูนวัดป่านาดีบาน หม่องพระเพิ่นอยู่พุ่นครับ มีหน้ากั้นกลาง ที่บาวีว่า ทุ่งนาทองนั่นล่ะพี่น้อง ทุ่งนาทอง มีแต่ของลูกของหลานพ่อทองเมิดครับ ลูกหลานพ่อทองพลมาศ ฮะ นี่ก็หม่องหนึ่งอีกครับ หม่องนี่เจ้าไม่บาทนี่ เจ้านี่ ไปสุดถนนใหญ่ครับ จากนี้ไปก็ประมาณจัก 4-5 เซนครับ 4-5 เซน บาวิกะเอาเด้ สรุปแล้วก็จาก ถนนใหญ่เข้ามาวัดป่านาดีนี่ก็ ประมาณ 1 กิโลครับ ประมาณนี้แหละครับ รถแมคโครกะเพิ่นก็มา นับว่าเป็นบุญหลายครับ ต้องขอกราบขอบคุณทางทีมงานเทศบาลตำบลหัวนาคำครับ นำโดยท่านนายกประเสริฐ ท่านสท.ไมตรี นักพัฒนา กราบขอบคุณแทนพ่อแม่พี่น้องบ้านโคกใหญ่ครับ นับว่าเป็นบุญ มานี่ก็กกบักขามใหญ่ครับ กกบักขามใหญ่ กกบักขามกกนี่ เกิดมาก็เห็นส่ำนี่โลดว่าซั่น ว่ามันสิเป็น 200 กว่าปีพุ้นบ่ว่าซั่น ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นว่า เห็นบ่พี่น้อง บ่าววีก็ฮ้องก็เห็นนี่ล่ะ ต้นบักขามใหญ่ โอ้ ดกอยู่ตัวพุ้นล่ะ เห็นบ่พี่น้อง เห็นหมากมันบ่ พุ้น นี่ ต้นบักขามใหญ่ครับ สามคนกอดพุ้นแหล้วจั่งสิหุ้ม เห็นบ่พี่น้องครับ บักขามยักษ์ มะขามใหญ่ นั่นแหละครับ ป้ายหน้าวัดใกล้สิฮอดแล้ว บ่าววีก็สิถ่ารถอยู่นี่แหละครับ